เอา
ฮะ พ่อ
อะไรล่ะ
นี่ไง วินอัดคลิปไว้ด้วยอะ
ถ้าพ่อกับแม่ได้ดูคลิปนี้อยู่ แสดงว่า พ่อกับแม่แอบมาเปิดคอมวิน เดี๋ยวตีเลย ล้อเล่นนะครับ ถ้าพ่อกับแม่มาเปิดคอมวินได้แบบนี้ แสดงว่าวินคงไม่อยู่ หรือว่ากำลังเดินทางไปที่ไหนที่มันไกลมากๆถ้าอย่างนั้นเนี่ย วินขอฝากอะไรไว้หน่อยนึงนะครับ พ่อกับแม่ต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญมากๆเลยนะครับ พ่อกับแม่ต้องหมั่นทำบุญไว้เยอะๆนะ เพราะถ้าวันไหนที่เราต้องจากไปที่ที่มันไกลมากๆมันจะจำเป็นสำหรับเรานะครับ แต่วินว่าที่พ่อกับแม่ทำอยู่ก็โอเคแล้วนะ ได้ทำกับข้าวให้คนกิน ได้ไปใส่บาตร ก็เหมือนที่แม่ชอบพูดแหละครับ โดยเงินไม่ทัน ก็โดยบุญเอา ส่วนเงินที่อยู่ในกล่องเนี่ย ก็เป็นเงินเก็บของวินเองนะ วินตั้งใจว่าจะเอาไปวางไว้ให้พ่อกับแม่ แต่คงไม่จำเป็นแล้วมั้ง ก็เป็นเศรษฐีเงินล้านกันแล้วนี่ ไม่รู้ ไม่เจอกันพักเดียว รู้สึกไม่ได้เจอกันมานานมากเลยเนาะ
แม่คิดถึงลูก แม่คิดถึงลูก สิ่งหนึ่งที่แม่เห็น จากลูกคนนี้ของแม่มาตลอดก็คือรอยยิ้ม แต่ แม่จะไม่ได้เห็นรอยยิ้มนั้นอีกต่อไปแล้ว
แต่อาจจะมีสิ่งหนึ่งที่แม่อาจจะลืมนึกถึงไปนะครับ คือรอยยิ้มทั้งหมดที่วินมี วินได้มาจากพ่อและแม่นะครับ วันไหนที่พ่อกับแม่อยากเห็นรอยยิ้มของวินอีก พ่อกับแม่ก็แค่หันมายิ้มให้กันนะครับ และไม่ว่าวินจะอยู่ที่ไหน ความรักของวินจะอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดไปเลยนะครับ วินคงต้องไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวลูก เดี๋ยว ตั้งแต่ลูกเกิดมา แม่ไม่เคยเลี้ยงดูลูก ให้ดีจริงๆเลยสักครั้ง แม่ขอโทษ
ไม่เลยครับแม่
พ่อภูมิใจในตัวลูกนะวิน
วินภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อและแม่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ วินจะขอเกิดมาเป็นลูกของพ่อและแม่ตลอดไปเลยนะครับ